อ๋อ นี่ครับ เปลี่ยนเอาเฟืองรอบเร็วมาใส่ครับ อ๋อ นี่ครับเฟืองเร็วครับ ก็จะมีหมายเลข 25 เอา ไปครับ ก็เปลี่ยนเรียบร้อยครับ ไปติดตั้งครับผม สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆฮะ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนแหนบครับ เปลี่ยนแหนบเปลี่ยนเพลาครับนั่นนะตัวเก่ามัน ไม่เอาแล้ว เอาออกทั้งเพลาทั้งแหนบเลย ซื้อมาใส่ใหม่เลยครับ เปลี่ยนเป็นตับเลยเนี่ยใหม่เลย นี่มีเหล็กเพิ่มตัวนี้ครับ มันแข็งแรง เพราะว่าอันเก่ามันละบิดบิดเบี้ยวๆยังไงก็ไม่รู้ แล้วขันน็อตแล้วก็เชื่อมเก็บตามนี้เลย
โอ้มาที่เยอะ
แข็งแรงกว่า
ไอ้น็อตตัวเมียมันคนละเกลียวกันนะตา เอามาขันเกลียวด้วยพี่อันเพราะว่าอันนึงมันเป็นน็อตนิ้วอันนึงน็อตมิล เองตราให้นี่จ้ะ
เกิดกะหนอ
เราติดเลย
ตื่นปลื้อสิดิง
เทมาเทมาเลย
ใหญ่เลย กระทิง ใช่ไหมกระทิงหรือควาย กระทิง นี่ของเก่ามันครับ ออกมาเลยก็ทุบมันเลยครับ เนี่ยตัวเก่ามันมาก็ กี่แผ่นเนี่ยพอสามแผ่นเนี่ย นี่อัดครับเลย เปลี่ยนเป็นตับไปเลย ถึงจะถอดแหนบมาอัดก็คือต้องแต่งตัวนี้ใหม่กันเลย เพราะว่ามันต้องแต่งใส่กับเพลาลอยครับ ซื้อแหนบมาตับใหม่เลยก็เลยไม่ต้องแต่งครับ ยกเพลาลอยวางก็เข้าตำแหน่งมันพอดีครับ ก็แจ๋วเลย ก็ ของแต่งบูทข้างหลังนิดหน่อยครับ ไม่เป็นไรครับ
Spend a day looking blank out the Window, all looks great in my tank.
อ๋อนี่ครับ จะเปลี่ยนเอาเฟืองรอบเร็วมาใส่ครับ เฟืองของเผาตัวนี้มันเป็น รอบช้า เอาไอ้รอบเร็วมาใส่รอบเร็วอยู่ข้างในอ่ะ อันนี้เสื้อเหมือนกันเฟืองเหมือนกันหมดเลยแต่ รอบช้ากับรอบเร็วเท่านั้นแหละ จริงๆเครื่องยนต์ก็น่าจะ รอบเร็วนั่นแหละ ใส่รอบช้าก็ไม่น่าจะเป็นไรหรอกเพราะว่ามันเป็นเครื่องยนต์ เอาแกะดีๆเร็วๆ เร็ว เร็ว
เย็นเย็น
เดี๋ยวเราดูเฟืองข้างใน อ๋อนี่ครับเฟืองรอบเร็วครับ นี่ ไอ้ตัวนั้นมันเป็นของรอบช้านี่รอบเร็วเอาเดี๋ยวไปเปลี่ยนนะ มันสวมเข้าได้เลยครับไม่มีปัญหาอะไร เดี๋ยวลองยกดูนะ เอาออกมาแล้วครับนี่ เป็นรอบช้าครับนี่ ก็ เดี๋ยวเอารอบเร็วใส่เข้าไปครับก็เอากาวดำ ทำความสะอาดแล้วก็กาวทาแล้วก็ใส่ไปเลยครับ นี่ เรารู้ยังไงมันเป็นรอบช้าก็ไม่รู้หรอกครับแต่เขาบอกว่ารอบช้าตัวนี้ อ่ะเดี๋ยวเอาไว้ตัวนั้นใส่เข้าไปครับ นะใส่เข้าไปแล้วก็ เฟืองมันจะ เพลามันจะสวมเข้าไปในนี้เลยครับ เพลาตัวนั้นอ่ะ อัดแล้วมันจะสวมเข้าไปกันพอดีเลย อันนี้เบอร์อะไรนี่2507อ่ะโอเคครับก็เลื่อนบูทเรียบร้อยครับ เราเชื่อมอยู่ฮะ แล้วก็จะใส่ตกเตงครับ ดูครับกำลังใส่เฟืองของโน้นละ ไอ้เฟือง ไม่ใช่เฟืองใส่เฟือง นะ กำลังหากาว ดำมาใส่ครับ เดี๋ยวช่างอันเนี่ยเชื่อมอยู่ฮะ โอเคครับ แป๊บนึงฮะ อ๋อนี่ครับเฟืองเร็วครับ มันจะมีหมายเลข2501แต่หมายเลข01ไม่มี มันก็ไปทดเฟืองของมันเองอ่ะไม่รู้ ฟันเฟืองน่าจะไม่เท่ากันหรอก เดี๋ยวใส่กาวดำก่อนนะ ใส่กาวปุ๊บก็ยกใส่เลยครับ แล้วก็ใส่ แผ่นเพลานั้นเข้า เฟืองก็ใส่น็อตเรียบร้อยแล้ว ฝั่งโน้นเขาเชื่อมรอแล้วนั่นนะ เขาเชื่อม เหล็กเชื่อม แหนบใส่ตรงเตงเราแล้ว เดี๋ยวเราใส่เฟืองเสร็จเราก็ลากไปใส่เลย ใช่ไหม ฝั่งไหนหัว
ฝั่งนี้
เอา ยกใส่เลย ไม่หนักเท่าไหร่หรอก ประมาณ30 กิโล ถึงไหม30 กิโล30 โลอะถึงไหม
ดูแล้ว
เอา ไปครับก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วไปติดตั้งครับผม เร็วเร็วฉลุยฉลุย ไปทางไหน
จอดตรงนั้นแล้วก็รอออกแล้วก็ลากไปไหมพี่หรือพี่ยังไง
ของนั้นแหละ นี่ครับเชื่อมเรียบร้อยแล้ว เพิ่มความแข็งแกร่ง เอาเฟืองเข้า
โอ้แรงหมดแรงเลยพ่อ
นี่ฮะตรงเตง โอ้ตรงเตงหนามากเลยทำเองครับทำเอง
จัน
อาปอง ปองเกม เอาเชือกออก นี่ใส่บนแนวเนี่ย อีกนิดนึง หมดล้อแล้ว พอแล้วพอแล้วเอาออกไป
ไม่ต้องออก ออกไหม
มันไม่เข้าหลุม เอาออกก่อนไงเดี๋ยวค่อยใส่ไหม
เอา
คันนี้ช่างก็เริ่มโปรสีแล้ว หลังจาก ที่คอพับมาหลายวันครับ ช่างสี วันนี้ก็ฟื้นแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวเย็นนี้ก็ ถอนอีก เดี๋ยวรอไอ้ตกเตงก่อนครับ แล้วก็บูท แล้วก็ยกเข้าไปเลยฮะ นี่ แหนบเป็นแหนบหลังยาวครับ ก็9ชั้นครับผม ตับมันมีตับหนึ่งตับมี9ชั้น เนี่ย โอเคครับก็เปลี่ยนใส่เฟืองเร็วครับผม ก็เดี๋ยว ก็น่าจะ ประมาณนี้ก่อนครับ ว่าเสียเขาไปซื้อ ตรงเตงกับลูกยางอยู่ฮะ บูทลูกยางกับบูท แต่ว่าเราเย็นแล้วเราต้องกลับไปครับ เดี๋ยว เราเสร็จเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับสวัสดีครับ